เนลสัน แมนเดลาติดคุกเกือบ สามสิบ ปีก่อนได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ เนื่องจากวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีถือเป็นวันที่จะได้ร่วมรำลึกถึงนายเนลสัน แมนเดลาอดีตนักโทษทางการเมืองและนักต่อสู้เคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมกันระหว่างคนผิวขาวและคนผิวดำ ทั้งเนลสันยังได้มีบทบาทสำคัญในการเข้ามาพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของแอฟริกาใต้โดยเขาได้ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีที่เป็นชาวผิวดำคนแรก ทั้งที่แต่เดิมนั้นประธานาธิบดีที่เข้ามาบริหารล้วนเป็นชาวผิวขาวทั้งสิ้น ในอดีตคนผิวขาวที่ถือว่าเป็นประชาชนส่วนน้อยในแอฟริกาใต้นั้นคือกลุ่มชนชั้นผู้ปกครองหลักของประเทศและได้กำหนดกฎหมายที่เลวร้ายไว้หลายอย่าง เพื่อเป็นการกีดกันคนผิวดำที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น ห้ามคนผิวดำไปโรงเรียนหรือโรงพยาบาลติดป้ายห้ามคนผิวดำเข้ามาใช้ชายหาดร่วมกับคนผิวขาว ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในการเลือกตั้ง และอื่นๆกล่าวได้ว่าถูกจำกัดสิทธิและผลประโยชน์ต่างๆในชีวิตให้ด้อยกว่าคนผิวขาวในทุกๆด้านทว่านายแมนเดลากลับเชื่อว่าทุกคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้าเขาได้เข้าร่วมพรรคสมัชชาแห่งชาติแอฟริกา เอ เอ็น ซี ตั้งแต่ในวัยหนุ่มเพื่อร่วมต่อต้านนโยบายแบ่งแยกสีผิวยังเป็นแกนนำหลักในการประท้วงอีกด้วย ในช่วงเวลานั้นเองแมนเดลาก็ยังได้พยายามให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่คนผิวดำผู้ด้อยโอกาสโดยแทบไม่คิดค่าใช้จ่าย อย่างไรก็ดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลแอฟริกาใต้ที่ปกครองโดยชาวผิวขาวก็ได้ออกนโยบายใหม่สั่งปราบปรามกลุ่มประท้วงอย่างเด็ดขาด ทำให้การประท้วงเริ่มบานปลายและมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เองเนลสันแมนเดลาผู้เป็นหัวเรือสำคัญในการนำประท้วงเรียกร้องครั้งนั้นจึงโดนจับกุมตัวและถูกตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิต การคุมขังนายแมนเดลาได้กลายเป็นกรณีตัวอย่างของความอยุติธรรมในนโยบายการแบ่งแยกสีผิวอันไม่เป็นธรรม จนเมื่อนานาชาติทราบข่าวต่างก็พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลแอฟริกาใต้ปล่อยตัวนายแมนเดลา มีการเขียนเพลงและจัดคอนเสิร์ตมากมายเพื่อเรียกร้องอิสรภาพให้แก่เขาท้ายที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แมนเดลาก็ได้รับอิสรภาพเขาได้ก้าวเท้าออกจากคุกด้วยความยินดีของประชาชนเยี่ยงวีรบุรุษหลังจากถูกจองจำมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีโดยนายเฟรเดริกวิลลิมอเดอร์แกล กประธานาธิบดีผิวขาวของแอฟริกาใต้ในขณะนั้นมีคำสั่งให้ปล่อยตัวเขาต่อมานายแมนเดลาในวัย เจ็ดสิบห้า ปีก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีจากเสียงข้างมากของประชาชนในประเทศโดยเขาได้กล่าวว่าจะขอดำรงตำแหน่งเพียงหนึ่งสมัยเท่านั้น ซึ่งพอครบวาระห้าปีเขาก็ลงจากตำแหน่งและหันไปทำงานเพื่อสังคมอย่างอื่นแทน ในระหว่างที่เขาปฏิบัติหน้าที่ประธานาธิบดีแห่งแอฟริกาใต้แมนเดลาก็ได้ทำการหล่อหลอมประชาชนทุกเชื้อชาติและสีผิวเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน เปลี่ยนแปลงแอฟริกาใต้เป็นดินแดนแห่งความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ที่เคยถึงขั้นวิกฤตจนประสบผลสำเร็จ ในภายหลังแมนเดลาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่ประธานาธิบดีแมนเดลากลับประกาศอุทิศรางวัลนี้ให้กับประชาชนชาวแอฟริกาใต้ที่ร่วมสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมได้สำเร็จ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักพิมพ์ยิปซี